ที่พักสุดปังที่บอกเลยว่าครั้งหนึ่งต้องได้มา ไม่อยู่บ้านไปอยู่พังงา เราอยู่กันที่เทวาศรมเขาหลัก <laughs> เข้ามาแล้วเหมือนหลุดไปอยู่ในสวรรค์นะคะ สมชื่อเทวาศรมเขาเลย ห้องพักรอบนี้เราจัดเป็นห้อง pool Paradise Suite ห้องไซส์บึ้มที่บอกเลยว่า amenity ข้าวของนี่จัดเต็มห้องน้ำแบบกว้าง กว้างมาก amenity มีให้ครบมินิบาร์กินฟรี ชากาแฟมีให้ มีห้องนั่งเล่น แล้วก็มี welcome amenity แบบนี้ด้วย ที่ชอบมาก ๆ คือที่นี่เขาจะมีพัก pool ใครพักห้องชั้นล่างอย่างเราได้ feel ห้องติดทะเลเลยอะบ่ายๆเดินไปห้องอาหารริมทะเลนะคะ การันตีว่าสวยจริง เราไม่รู้จะทำอะไรก็แดกเหล้าไปเลยค่ะ เพราะ happy hour เขาเริ่มแต่บ่ายสองถึงห้าโมงเย็น จากนั้นก็ดูพระอาทิตย์ตกกันสวยๆ บอกเลยว่าฟินมาก ยามเช้าที่เขาหลักงานกินที่เนี่ยเขาจัดเต็มไปดูอาหารเช้ากันบ้าง เขาเสิร์ฟกันที่ห้องอาหารตะโกลาเธอ
Line
breakfast คือจัดเต็มเวอร์วังอลังการมาก Station อาหารไทย
X
อาหารเทศ อาหารท้องถิ่น pastry เบเกอรี่หรือเมนู
เพ
health ตรง healthy ที่นี่มีครบจ้า ที่ตะโกลายังได้มิชลินจ้าอาหารใต้เขาเลิศเวอร์แนะนำสำหรับใต้นี้เลยเต็มความอร่อยเลิศในราคาเบาๆนี่เขาเลือกเมนู
จัด เสร็จ
signature เด่นดังของเขามาเลยน้ำชุบแกงส้มหมูฮ้องใบเหลียงผัดไข่ก็มี ขนมหวานเป็นสาคูกับขนมโค
เป็น
หนึ่งใน Dream Destination ที่บอกเลยว่าที่พักสวยเลิศสวยปังสักครั้งต้องได้มากูดแกลมอิ่มครบต้องที่นี่
เก
เทวาศรมเขาหลักพังงา <laughs>